เจ้านายพระองค์ใดไม่กลัวผี กล้าไปหยิบของในพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานอันวังเวง ถวายรัชกาลที่ห้า เหตุใดบรรดาเจ้านายพระองค์ต่างๆจึงไม่กล้าเข้าไปหยิบของในพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานเว้นแต่เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธพระราชโอรสในรัชกาลที่ห้าที่ทรงกล้าเข้าไป ฉันต้องยอมรับสารภาพว่าถึงฉันจะนึกกลัวผีอยู่สักเท่าใด ก็ยังกลัวทูลกระหม่อมมากกว่าฉันจึงได้สู้แอขงใจเข้าไปตามที่ทูลกระหม่อมทรงใช้ ความข้างต้นเป็นพระราชปรารภพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกที่ปรากฏในบันทึกส่วนพระองค์ที่ตีพิมพ์ในหนังสือ ประวัติต้นรัชกาลที่หก เป็นข้อความในพระราชหฤทัยเมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้าพระราชบิดาตรัสใช้ให้ไปหยิบสิ่งของในพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน สืบเนื่องมาจากเรื่องที่ว่าครั้งหนึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชประสงค์สิ่งของสักอย่างหนึ่งที่อยู่ในพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานซึ่งขณะนั้นเป็นเสมือนที่เก็บของ มีกลิ่นอับและอากาศข้างในนั้นเย็นพิลึก เป็นที่น่าวังเวงนักพระองค์รับสั่งออกมาว่า ลูกไปเอามาคนหนึ่งเถิด แต่ไม่มีใครกล้าลุกไปสักคนเดียว เนื่องจากพระราชโอรสทั้งหลายของพระองค์นั้นกลัวผี จึงไม่มีใครกล้าสนองเบื้องพระยุคลบาท จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงหยิบเทียนที่จุดข้างพระองค์มาหนึ่งเล่มพร้อมกับรับสั่งถึงเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตว่า ชายใหญ่ เอาเทียนนี้ไป แต่เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตพระพักตร์ซีด ไม่กล้าไปทูลกลับมาว่าทรงกลัวผีถ้าจะให้ไปขอผู้ใหญ่เข้าไปด้วยคนหนึ่ง รัชกาลที่ห้าทรงพระพักตร์บึ้งแล้วหันมาทางเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ รัชกาลที่หก แล้วตรัสว่า โต จะรับใช้พ่อได้หรือไม่ เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธกราบบังคมทูลว่าได้ พร้อมรับเทียนจากพระหัตถ์ทรงพระดำเนินมุ่งหน้าไปยังพระที่นั่งจักรพรรดิพิมาน เมื่อได้ของกลับมาแล้วรัชกาลที่ห้าก็ทรงกล่าวคำชมเป็นการใหญ่พร้อมตรัสว่า อย่างนี้สิเป็นลูกพ่อแท้ลูกพ่อกลัวผีไม่ได้ เมื่อได้รับคำชมจากพระราชบิดาเป็นธรรมดาที่เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธจะทรงโสมนัสยิ่งนัก แต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็สารภาพในพระทัยว่า กลัวผีก็กลัวอยู่ดอกแต่กลัวทูลกระหม่อมมากกว่า กล่าวกันว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นอาจเป็นเสมือนลางบอกเหตุในการสืบราชสมบัติ เพราะปรากฏว่าต่อมาผู้ที่ได้สืบพระราชสมบัติแทนพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว คือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเนื่องจากเจ้าฟ้าองค์ใหญ่คือเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสวรรคตเมื่อพระชันษาได้สิบเจ็ดปีดังพระราชดำรัสรัชกาลที่ห้าความว่า พอพ่อใช้ชายใหญ่ให้เข้าไปในพระที่นั่งจักรพรรดิเขาไม่ยอมเข้าไปเพราะกลัวผี พ่อก็นึกรู้ในใจทีเดียวว่าชายใหญ่คงจะไม่มีบุญพอที่จะใช้ที่นั้นเป็นที่อยู่ แล้วก็พอโตกล้ารับใช้เข้าไปพ่อก็รู้ว่าโตคงจะต้องเป็นเจ้าแทนตัวพ่อต่อไป แล้วก็เป็นจริงดังพระราชดำรัส เมื่อเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธเสด็จขึ้นเสวยราชสมบัติเป็น พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่หกพระองค์มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้บูรณะซ่อมแซมพระที่นั่งจักรพรรดิพิมานเป็นการใหญ่จนกระทั่งสวยสง่างามเป็นพระที่นั่งสำคัญในพระบรมมหาราชวังมาจนถึงทุกวันนี้